บอยกอดนนกุลให้กำลังใจกันและกัน ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน
นึกถึงแม่ตลอดเหมือนกันนะ รู้สึกว่าแม่เหมือนกันมาก
และหลังเสร็จบอยก็กลับมาทำหน้าที่ลูกชายได้สมบูรณ์แบบ จนได้เห็นภาพบอยได้แอบไปร้องไห้หลบมุมอยู่ไกลๆ ไม่อยากให้น้องๆเห็น เพราะความเป็นพี่ชายคนโตเป็นเสาหลักของบ้าน และอีกภาพน่าประทับใจก็คงจะเป็นหวานใจของบอยอย่างเฟย์เธอคอยอยู่เคียงข้างและ support บอยอยู่ไม่ห่าง จนแฟนๆแห่บอกว่าฝากเฟย์ดูแลเฮียและโอบกอดเขาแทนพวกเราด้วย
เธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย
ทำเอานึกถึงสัมภาษณ์หนึ่งที่บอยเคยให้ไว้ว่าเขาเองเคยเสียคุณพ่อไป ในวันที่ยังเรียนไม่จบทั้งๆที่เขาสนิทกับพ่อมาก พ่อสอนเรื่องความผูกพันของคนในครอบครัวมาเป็นอย่างดี พ่อเหลือแต่แม่งามทิพย์มันก็ยิ่งทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะเขาต้องดูแลแม่แทนพ่อ
ตัวผมเองอะสำหรับครอบครัวจะแม่จะน้องอะไรอะผมยินดีให้ได้ทุกอย่าง
และบอยไม่ใช่เพียงแค่ทำหน้าที่ลูกได้ดีเท่านั้น แต่เขายังเป็นพี่ชายคนโตที่เป็นตัวอย่างให้น้องๆทั้ง3คนอีกต่างหาก โดยเฉพาะวันใหม่เฮียบอยเขาก็ช่วยแม่งามทิพย์เลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออด support น้องๆได้เป็นอย่างดี หลักฐานคือการที่บอยส่งน้องวันใหม่เข้าโรงเรียนอินเตอร์ค่าเทอมแพงอันดับต้นๆของประเทศ นั่นเพราะอยากซื้อสังคมที่ดีให้น้องและถึงวันใหม่จะเป็นสาวมากแค่ไหน แต่ในสายตาของพี่ชายน้องก็ยังเป็นหนูน้อย3ขวบอยู่ดี อย่างช็อตนี้น้องงองแงน้องก็เข้ามาอ้อนเฮียบอยก่อนเลย
ออซอ อ้อนออซอ
แล้วไอ้คนขวานี่ไงเสื้อดำเนี่ย
ออแซะ
ด้านเฮียของเราก็อ่อนโยนมากเลยล่ะค่ะ หรือจะเป็น moment ที่บอยใช้เงินส่วนตัวของเขาซื้อบ้านไม้2ชั้นอายุ 50 ปี มาตกแต่งใหม่สไตล์วินเทจเขาก็ให้คุณแม่คุมงานเองตั้งแต่เริ่มต้นจนปรับปรุงเสร็จ พร้อมเปิดเป็นสถานที่ถ่ายภาพละครและโฆษณา โดยตั้งชื่อว่าสตูดิโอคุณแม่เพื่อทำเป็นธุรกิจของครอบครัวก็น่ารักมาก จนบอกได้ว่าผู้ชายคนนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเขาจริงๆ
แม่เขาก็อยากทำมานานแล้วจนได้มาทำอันนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมีความฝันที่อยากจะทำก็คือสตูดิโอห้องขาวอะ
ซึ่งรับรู้กันว่าบอยและเฟย์ทั้งสองปลูกต้นรักกันมาหลายปี เฮียบอยที่หน้าตาหล่อคมปากแข็งแบบนี้ แต่เวลาอยู่กับเฟย์เขาก็โรแมนติกไม่แพ้หนุ่มคนไหนเลยล่ะค่ะ
เซอร์ไพรส์
ทำอะไรอย่างนี้เป็นด้วยเหรอ
นี้เป็นช่อกุหลาบทองคำ Golden Rose Bouquet
อย่างช็อตนี้ที่เฟย์ทำงานมาเหนื่อยๆก็ได้บอยนี่แหละที่คอยนวดให้ จนแฟนๆอดแซวไม่ได้ว่าเฮียบอยเขาคล่องเวอร์น่าจะนวดให้คุณแม่มาบ่อยก็น่ารักมาก หรือจะเป็นเฮียในเวอร์ชั่นห่วงแฟนที่ตามไปเฝ้าหวานใจทำงาน คอย support อยู่ห่างๆก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจคนดู
วันนี้เฮีย support ถึงที่เลยเหรอคะ
วันนี้ผมมาธุระแถวนี้พอดี
อ๋อ
จนบอกได้ว่าเฟย์เธอโชคดีจริงๆที่ได้ผู้ชายคนนี้ไปครอง และดูเฟย์เธอก็จะคิดอย่างนั้นเพราะเธอก็เคยบอกว่าพี่บอยคือคนที่โตกว่าที่ดูแล take care หนูมาเสมอ เธอจะตอบแทนเขาด้วยการเป็นความสุขของเขาตลอดไป ก็เป็นคำพูดที่ touch ใจมากเลยล่ะค่ะ
คนโตกว่าที่ดูแลเราดูแล take care หรือว่าการเป็นห่วงเป็นหวานๆที่เฟย์ไม่ได้คิดว่าพี่บอยจะเป็น
นับจากนี้ไปเชื่อว่าความสดใสของเฟย์จะทำให้จิตใจของบอยกลับมาเข้มแข็งได้ในเร็ววันค่ะ